ซื้อง่ายไหม
ซื้อง่ายมากเลยค่ะ
เหมือนในคลิปไหม
เหมือนเป๊ะ
เหมือนเป๊ะเลยเคสนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่คะ
100 บาทค่ะ
100 บาทนะคะน้องไอซ์นะคะเป็นพนักงานโลตัสรายได้เฉลี่ยต่อเดือน 15,000 บาทซื้อรถกับฟางคันนี้นะคะซื้อคนเดียวไม่ใช้คนค้ำไม่ใช้คนกู้ร่วมแถมฟรี everything ทุกอย่าง เคสน้องไอซ์เคสนี้นะคะบอกได้เลยว่าง่ายมากๆไม่มีอะไรเลยพี่ฟางอยากมีรถใช้ใช่ไหมคะ
ใช่
รุ่นอะไรก็ได้ผ่อนสบายๆอย่าเกิน 4,000 คันนี้แอบกระซิบค่างวดนิดนึง 4,079 บาทนะคะปี 2017 นะค่างวดผ่อนสบายๆมากเลยน้องไอซ์ใช้เงินออกรถคันนี้เท่าไหร่
100 เดียวค่ะ
อะไรนะ
100 เดียวค่ะ
ใช้เงินออกรถ100 บาทใช้เวลาอนุมัติประมาณ3 วันนะคะเพราะว่าต้องลงตรวจที่บ้านที่ทำงานด้วยวันที่อนุมัติยังช็อกอยู่เลยนะ พี่อนุมัติจริงเหรอ อนุมัติจริงๆนะคะ
ประทับใจมากค่ะพี่ไม่คิดว่าจะมาได้รถคันนี้เลยคิดว่าจะไม่ผ่านแล้ว
ใช่
เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยคือไม่เคยออกรถใหญ่แล้วก็ไม่เคยซื้ออะไรเลยในชีวิตมา
ใช่ ใสๆเลย
ใช่
ใช่ไหมคะซื้อรถกับพี่ฟางความประทับใจนิดนึง
สุดยอดมากค่ะพี่ติดตามหนูตลอดเลยทักไลน์ตลอดแต่ว่าหนูภูมิใจมากที่เขาบริการดีมากค่ะ
ติดตามตลอดเนาะคุยกันเที่ยงคืนตีหนึ่งยังคุยกันอยู่เลย
ใช่ทักกันตลอด
ใช่อย่าลืมนะลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถง่ายๆเหมือนน้องไอซ์นะคะติดต่อมาที่เบอร์ฟางด้านล่างได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะโทรที่เบอร์ 064-494-4446 ได้เลยค่ะเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะวันนี้ต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะ